มีคนถามมาว่าทำไมเราถึงต้องมีสูตรเยอะแยะ เรามีสูตรเดียวแล้วใช้กับทุกอย่างไม่ได้เหรอ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ จริงๆแล้วเราก็สามารถทำได้ครับด้วย สอง สูตร สูตรนี้ซึ่งคือ the standard model แล้วก็สูตรนี้ซึ่งคือทฤษฎี general relativity ของไอน์สไตน์ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราจะใช้แค่ สอง สูตรนี้มันก็เป็นไปได้ แต่แค่เราดูรูปสมการนี้ก็อาจจะไม่ค่อยอยากใช้แล้ว ลองคิดดูครับ สมมติว่าผมอยากคำนวณว่าลูกบอลนี้จะเด้งกับโต๊ะยังไง ถ้าผมจะใช้แค่สมการ สอง อันนี้ ผมจะต้องใช้สมการแรก the standard model ในการคำนวณว่าควาร์กแล้วก็อิเล็กตรอนทั้งหมดในลูกบอลนี้มันสัมผัสกันยังไง ซึ่งมันมีอะตอมเป็นหลายล้านล้านอันเลย แล้วเราก็ต้องมาคำนวณว่าแล้วมันเชื่อมกันยังไง และทำให้เกิดแรงยังไงตอนที่มันเด้ง หลังจากนั้นผมก็ต้องใช้สมการนี้ของไอน์สไตน์เพื่อคำนวณว่า ถ้าเราอยู่บนโลกที่มีมวลขนาดนี้ มันจะทำให้ space time บิดขนาดไหนทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงอะไรบ้าง ซึ่งถ้าผมจะทำการคำนวณแบบนี้ ผมต้องเริ่มจากระดับที่เล็กกว่าอะตอมบิวขึ้นมาเป็นอะตอม เป็นโมเลกุล แล้วค่อยเป็นลูกบอลอีกทีหนึ่ง ซึ่งกว่าผมจะถึงลูกบอลอันนี้ มันใช้เวลานานมากๆ และกว่าผมจะคำนวณแรงโน้มถ่วงได้ด้วยทฤษฎีของไอน์สไตน์มันก็ไม่ได้ง่าย แทนที่ผมจะทำอะไรที่ซับซ้อนขนาดนั้น ผมสามารถใช้กฎของนิวตันแทนได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงเท่ากับการที่เราใช้กฎสองอันนี้ แต่มันก็ดีพอแล้ว แล้วก็ง่ายกว่าเยอะ เราก็เลยต้องมีสมการหลายๆอันในฟิสิกส์ที่ถูกใช้ในสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกัน